เบงส่งรอยยิ้มหวานๆให้กับคณะกรรมการอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ น้องๆทั้งสี่คน ได้ทำหน้าที่ได้เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลเต่างอยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ
รอเจ้าแถวฝั่งหนองหานแห่ปราสาทเพิงคิดถึงแค่เรือวันนั้นน้องสาวผู้ไทยรำ
สำหรับคนถือหมากเบงน่าจะมีตำแหน่งพ่วงท้ายแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดพิธีกรต้องขอกราบประทานอภัยด้วยกันแล้วกันนะครับแต่ที่แน่ๆมีตำแหน่งการันตีนะครับถ้ามีโอกาสจะได้เรียนเชิญที่เวทีกลางของเรานะครับสำหรับรายละเอียดเรือไฟสวยงามของพี่น้องชาวตำบลเต่างอย ใช้ชื่อเรือไฟสวยงามว่าพญาศรีสินสุพรรณหงษ์ พญาศรีสินสุวรรณหงษ์มีความหมายว่าพญาหงส์ที่มีความเป็นสิริมงคล พญาหมายถึงความยิ่งใหญ่ สีหมายถึงสิริมงคลมิ่งขวัญหมายถึงความรุ่งเรือง ศิลป์ศิลปะหมายถึงศิลปะ ถึงความงามสุพรรณหงษ์หมายถึงหงส์ชื่อเรียกของสัตว์ในวรรณคดีที่มีลักษณะคล้ายนก นี่คือรายละเอียดของเรือไฟสวยงามของพี่น้องชาวตำบลเต่างอยใช้ชื่อเรือไฟสวยงามว่า พญาศรีสินสุพรรณหงษ์ขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวตำบลเต่างอยนะครับ เรือไฟสวยงามลักษณะทรงเรือสุพรรณหงษ์โดยมีหงส์รองรับพานใบสีเก้าชั้นเพื่อเป็นการเชิญพระขวัญพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาส ขึ้นของราชเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรีกลางลำเรือประดิษฐานพระประมาภิไธยวปร พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบตัวเรือมีความยาว สิบสี่ เมตรความกว้าง หนึ่งเมตรสิบเซนติเมตรความสูง สามเมตรหกสิบเซนติเมตร ตัวเรือพญาศรีสินสุพรรณหงษ์เป็นการนำรูปแบบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ในพระราชพิธีดำเนินทางชลมารโดยการนำเอาวัสดุธรรมชาติที่มีในท้องถิ่นประกอบด้วยหญ้าคาใบลานต้นกกใบตองและใบเตยสีที่นำมาใช้ก็คือสีขาวหมายถึงพระพุทธศาสนาสีแดงหมายถึงความรักชาติสีน้ำเงินหมายถึงลำน้ำพุงซึ่งเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวตำบลเต่างอยสีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ออกแบบเรือใบสีเทพศิราโดยชาวบ้านน้ำพุงสามัคคีและตำบลเตางอยนะครับ สำหรับป้ายวิถีชีวิตนะครับขบวนวิถีชีวิตตัวนี้ก็ขอได้เชิญคุณครูงามกิ่งนาคมได้บรรยายรายละเอียดริ้วขบวน วิถีชีวิตในลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
ผู้ถือป้ายวิถีชีวิตนะคะ นางสาวอาจิรดาโฆษณาหนึ่งนะคะรูปแบบขบวนวิถีชีวิต วิถีชีวิตของคนตำบล เต่างอยมีวัฒนธรรมประเพณี เฉพาะตนมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายส่วนมากทำงานเกษตรนะคะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์จะเน้น เรื่องการทำนาใช้แรงงานคนและสัตว์การปลูกพืชผักนะคะ การสร้างบ้านก็จะทำบ้านแบบพื้นสูงรองรับการเลี้ยงสัตว์นะคะ การเลี้ยงผีหมอนะคะลำดับต่อไปคงจะเป็นเรื่องของ วิถีชีวิตอันนี้มีทุกอย่างนะคะอยู่บน วิถีชีวิตของชาว เตางอยของเรานะคะ โดยการพึ่งพาตัวเองนะคะใช้แรงงานในการทำนาปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะคะแล้วก็ งานพิเศษนะคะ ก็จะทำหารายได้ เพิ่มพูนเศรษฐกิจนะคะ อันนี้ ช่วยเหลือกันนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ส่วนมากการทำนาก็จะใช้แรงงานของสัตว์และคนนะคะ การทำมาหากินก็จะทำแบบมีการ หว่านแหนะคะยกยอนะคะอันนี้เป็นเรื่องของวิถีชีวิตชาวนาของเรานะคะการเลี้ยงผีหมอนะคะประเพณีบุญเลี้ยงผีหมอมีความเชื่อของชาวบ้านในหลายพื้นที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครรวมถึงบางจังหวัดในภาคอีสานที่ยังถือปฏิบัติเพราะเชื่อว่าการเลี้ยงผีหมอ นอกจากช่วยให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แล้ว ให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลแล้วยังช่วยในเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะชาวบ้านเสียงทายหาสาเหตุและทำ พิธีขับไล่ผีออกจากบ้านเรือนนะคะ ผู้ถือป้ายเอ๊ครามงามสกุลนะคะนางสาวปวีณาทันบุญนะ ผู้ร่วมขบวนคณะครูโรงเรียนเต่างอยพัฒนาศึกษาคุณครูสุพราวหานมนตรีคุณครูทัศนีตองตาสีคุณครูสาวิตรีบำรุงรสคุณครูสุรัชวดีปิยนันท์คุณครูสุภธิดาพจนาคุณครูออนอนงรักพงศ์คุณครูสุธีพรละออและคุณครูทิพย์วิมลครีล้วนนะคะผู้นั่งเรือเอกรามงามสกุลเด็กชายพิพัฒนพรพรหมสาขานาสกลนครเด็กหญิงออนนภางอยแพงและนางสาวกรกมลงอยผาลาค่ะ สวยงามมากค่ะ เอคามงามสกุลนะคะเพราะว่าชาวสกลนครส่วนมากอาชีพเดี๋ยวนี้ก็จะหันไปทางทอผ้าครามนะคะเพราะว่าเป็นอาชีพที่หารายได้ได้ดีที่สุดเลยนะคะ
พญาเต่างอยคู่เมือง ลือเลื่องศรัทธาไกล ต้นยางใหญ่หลายร้อยปี โบราณคดีบึงสา ใบเสมานาตาล แหล่งเชี่ยวชาญด้านไม้กวาด อุทยานแห่งชาติภูผายน ถิ่นรวมพลเสรีไทย ไหลเรือไฟ ลำน้ำพุง
เทือกเขาภูพา
ถือไปเลยถือไปเลย
อุทยานภูผายน ศูนย์รวมใจไทยสกล ผู้คนหลั่งไหล บูชา พญาเต่างอยสร้างขึ้นวันเสาร์ที่ห้า เดือนห้าพศห้าห้าเรื่องใสศรัทธา เต่างอยมาบน มา
ถ่ายพอได้เลย ถ่ายพอได้เลย จริง พยายามพยายาม รถน้ำเดียวละ
เมืองสกลหนองหานลมพระธาตุเชิงชุมพันปีผ่านพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มันหลักเมืองนั้นเป็นแก่นสาร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านตั้งตระหง่านอยู่หลังเขาพระตำหนักผู้พานเฮาพี่น้องไทยเถิดทูนไว้ ไหลเรือไปปราสาทผึ่งตาลึงตานักท่องเที่ยวคงเป็นงูรอยคดเคี้ยวคงเป็นงูรอยคดเคี้ยวแต่ใจน้องนั้นซื่อตรง ลำบวงสรวงในมือนี้ทั้งมีนัดไว้กับชายแชร์พิกัดออกไป อยู่เต้างอยน้องคอยทา เฟซไลน์บ่อ่าน หรือแม่นอ้ายนั้นลืมข่าวว่ามีผู้สาวนางรำคนนี้พลัำหา วันนี้ปีกลายมีอ้ายเคียงคู่รากอดน้องบอกฮักสัญญา ปีหน้าจะมามันมา รอจนสายหนอบายคำสาวนางรำใจละอ่อนอ้ายค่อยมาสะอ่อน สาวเตาง้อยน้องปอนสาวเตาง้อยน้องปอนว่างามแท้ถูกใจหลาย ชุดผู้ไทยดำอมม่วงผ้ามัดมีแดงตัดขาวบ่าวเมืองกรุงชมสวยคักมักผู้สาวนางรำเด น้องหลงเทน้อใจให้ฮักอ้ายหลายสาบานคู่บอกเต่าน้อยเพิ่นรับรู้ บอกเต่าน้อยเพิ่นรับรู้สักขีไว้เป็นพยาน เทศกาลปีกายนั้นล่วงเลยผ่านมาบรรจบ ปีนี้สองเฮานัดพบอ้ายบ่มาเต่างอยแล้ว ตะวันคล้อยต่ำขบวนนางรำเลิกลาถ้าอ้ายบ่มา มองหาบ่มีวี่แวว น้ำตาน้องไหล อาบแก้มลงมาเป็นแนวคำตอบก็พอรู้แล้ว ว่าสาวนางรำผิดหวัง สกุลงาอ่อนอายบอกสะอ่อนจังเลย อยากเป็นลูกเขยผู้ไทยดินแดนมนต์ขลัง บนบานต้องอ้อยดนใจเข้ามาอีกครั้งโพสต์ภาพรักแห่งความหลัง อายนั่งกอดน้องที่เต่างอย ปีนี้สาวนางรำงอย นั่งเศร้าเฝ้า คอย อยู่เต่างอยอายบ่มา
สำหรับบทเพลงที่ใช้ในการรำบวงสรวง พญาเต่างอยในปีนี้ กับบทเพลงของศิลปินดอกฟ้าเพชรโพธา ด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่าหลงมนต์คนเป่าแคน
ฟังเสียงแคนเล่นต่อย ต่อยเล่นแปล สุขใจแท้เมื่อได้ฟังยังคิดถึง สุดตาเน้นเสียงแคนเป่ามาเฝ้า ตึง เฝ้ารำพึงถึงคนไกล ใจอาวรณ์ หลับคิดถึงตอนสองเฮานั้น เคยสัญญาต่อกัน อายยังจำได้บ่ ย่านตั้งคำเว้า และย่านแต่สาวผู้เคยกา ละเมอ ตา อยู่ผู้เดียวโอ้ยเด้อน้องโอ้ยโอ้ยน้อง โอ้ยละนา
จะหาผมด้วย จะหาผม นี่มาอยู่กันอยู่กัน
เสียงแคนแตรเล่นต่อยฟังเสียงต่อยเล่นแปลมามวนคักแท้นอใจ อ่อนตอนเด็กแมนอ่อนตอนหลายเสียงแคนผู้ใดเป่ามาสุขใจวอนวีวอนอ่อนตอนเด็กมามวนเอาให้ฟังแล้วคิดฮอดอายคนที่ไกลจากจอก่อนเสียงแคน แล่นต่อยฟังเสียงต่อยเล่นแตรดังเข้ามาอยู่วอนวอนสะกิดใจคนให้หำฮอนคือจังเสียงแคนอ่อน
เพลงสุดท้ายของเตางอยลองพอให้
วอนคิดฮอดนา
นี่แหละ อันนี้แหละ เอ่อของจินตลาสุดท้าย
ใจเคยตั้งอย่าลืมทางเด้อพี่ใจเคยตั้งอย่าลืมทางเด้อพี่คนมาอยู่ทั้งปี
เพลงสุดท้าย
รอดูสักกี่คอยไอตามมาไอบอกว่าสิมาพบมาเจอใจก็ยังรอเธอดังน้ำใจเบาเสียงแค่เจ้ามาหาวคักเอานี่เสียงแค่เจ้ามาหาวคักเอานี่ที่ได้งานจังสี่ที่ตอนแดแต่กี่มีอายุนำเสียงแค่ยำบ่มารับตามสายเป่าเสียงลมส่งไปหาคนดังนาน เสียงหวานหวานเป่าผ่านสายลมมาวอนวอยเป็นตาอ่อนตอนเมื่อได้ฟังยามใด เคยฟังวันมาตำต้องเข้าไปสะกิดหัวใจ ให้คิดฮอดอายคนที่ไกลบ้านเฮา ฟังเสียงแคนเจ้าแล้วซอยเล่นแต่ มือใดนอนที่มาแว คืนกลับมาส่งข่าวจากใจคนคอยคอยอายกลับมาบ้านเฮาให้ไอ้คืนมาเป่าแค่น้อยก็เล่นแตร คอยตูเล่นแตรฟังเสียงแต่ตูเล่นแตร จริงใจแท้บ่พักแต่ปินไปจริงใจแท้บ่พักแต่ปินไปยังกินหอดแต่อายใจฮอดแต่อายละน้องใจบ่ลืมเสียงตุ้มตุ้มละเป่าตรงตามลมเสียงตุ้มตุ้มละเป่าตรงตามลมอยากจะความหอมส่งยังห่างไกลไกลน้อง มาชาไกล โอ้ยไล่น้องโอ้ยไล่น้องเออ
สำหรับบทเพลงต่อไป